ใส่ให้มันแห้ง ทุกคนต้นไม้นี่มันกินได้นะ เราจะเด็ดยอดไปใส่กัวแฮม
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะเก็บต้นไม้โกสนนะคะ ไปทำกับข้าวนะคะ
ยอดอ่อนๆอยู่ไหน
คือประโยชน์ของต้นโกสนก็คือว่า
เอาอ่อนๆมานะ
นิยมปลูกเป็นต้นไม้ประดับนะคะ ส่วนมากก็จะปลูกภายในครัวเรือนนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะเอามาทำเป็นกับข้าวนะคะ คือ ในสมัยก่อนนะคะ คนไทยเชื่อว่าปลูกแล้วจะเป็นการช่วยสร้างกุศลช่วยเสริมสิริมงคลแก่คนที่ปลูกในครอบครัวนะคะ นิยมปลูกไว้ในเป็นไม้ประดับบารมีนะคะ
ยอดมันแก่
ทำให้ชีวิตมีความสุข
ต้นนี้
ป้องกันคุ้มครองอันตรายทั้งปวงในสมัยโบราณเขาปลูกไว้ใน ราชวังหรือบ้านขุนนางวังหลวงอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ เราจะนำต้นโกสนมาทำอาหารนะคะ
มีอีกไหม
คือวันนี้เราจะมาทำเมนู
อะไรนี่
คั่วแห้มไก่นะคะ ก็จะเด็ดเอายอดอ่อนมานะคะ ไปทำกับข้าวนะคะ
นี่นะทุกคน
สำหรับใครที่ไม่เคยกินก็ลองเอาไปทำกับข้าวดูนะคะ
กินได้นะ
รสชาติก็จะออกประมาณหวานๆมันๆนะคะ ไม่เป็นพิษนะคะ
แบบ
ส่วนลำต้นมันก็สามารถเอาไปต้ม
กิ่งอย่างนี้
ช่วยรักษาโรคทางเดินปัสสาวะแก้ร้อนใน และแก้กระหายน้ำได้ดีนะคะ นอกจากนี้เรายังไปทำกับข้าว เอาไป ทำเป็นกับข้าว ส่วนมากทางเหนือเขาจะไปใส่คั่วแห้มไก่แกงโฮะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ